โสดแล้วจีบได้ บก.นิตยสารดังน้าแท้ๆ ฟางธนัน ประกาศหลานสาวโสดแฟนคลับได้กลิ่นแปลกๆหรือแค่โปรโมทเพลงให้หลานกันนะ บก.นิตยสารดังน้าแท้ๆนักร้องเสียงดีประกาศฟางโสดแล้วจีบได้มีเรื่องให้แฟนคลับว้าวุ่นใจอีกแล้วเมื่อไม่นานมานี้ฟอร์ดบก.นิตยสารดังงอซึ่งมีศักดิ์เป็นน้าแท้ๆของฟางธนันนิรสิงห์หรือฟางเฟฟางอแก้วได้แชร์ภาพหลานสาวลง ไอ จี Story พร้อมระบุแคปชั่นสั้นๆแต่สะเทือนสุดๆว่าโสดแล้วจีบได้งานนี้ทำเอาแฟนคลับต่างใจหายเพราะไม่รู้ว่าจะเป็นการโปรโมทเพลงใหม่หรือว่าข่าวหรือคู่รักเลิกส่งท้ายปีจะคือคู่นี้กันแน่ สำหรับฟางกำลังคบหาดูใจอยู่กับว่านธนกฤษพานิชวิทย์นักร้องเพลงอบอุ่นชื่อดังซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งคู่ได้ออกงานคู่อีกทั้งยังได้เปิดใจถึงเรื่องราวคราวรักที่คบหากันมานานถึงเจ็ดปีแล้วว่าชีวิตรักเข้าปีที่ เจ็ดราบรื่นเรียบง่ายเข้าใจแล้วทำไมเจ็ดปีถึงเป็นเลขอาถรรพ์ชีวิตคู่ส่วนเรื่องอนาคตยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่กันแน่เป็นเรื่องของคนสองคนสองครอบครัวที่ต้องคุยกันให้เข้าใจ ก่อนหน้านี้ฟางยังได้บอกถึงความรักเจ็ดปีของเธอกับว่านธนกฤษว่าเขาก็เป็นคนใส่ใจดูแลสม่ำเสมอเขาเป็นคนอารมณ์ดีอารมณ์ขันจะเป็นคนกวนๆหน่อยแรกๆก็ปรับตัวไม่ค่อยได้ ตอนนี้เข้าใจแล้วบางทีเข้าหูซ้ายแล้วก็ทะลุไปหูขวาเลยไม่ต้องคิดเยอะโอเคเขาพูดแล้ว ก็ต้องหารก่อนเป็นระบบที่เข้าใจแล้วแรกๆก็จะงงๆนิดหนึ่ง เพราะว่าจะเชื่อเต็มร้อยเลยหลังๆก็จะห้าสิบ ห้าสิบ ขณะที่ว่านบอกว่าคือบางทีผมพูดเล่นติดพูดหยอกติดตลกแล้วฟางเขาเป็นคนไม่ค่อยเข้าใจ อะไรที่ขำๆเขาจะไม่เข้าใจแค่นั้น เขาก็บอกว่าเมื่อกี้ก็พูดไม่จริงสิ เราก็บอกว่าไม่ใช่เมื่อกี้มันแค่มุก คือเราโตมากับวิดีโอตลกแต่เขาไม่ไง ก่อนที่ฟางจะเสริมว่าบางทีก็โมโหโกรธเขานิดหนึ่งว่าทำไมพูดจาไม่เพราะอย่างนี้เขาก็บอกว่ามันเป็นมุก ตอนนี้เข้าใจแล้วว่ามันเป็นภาษาเขาจูนภาษานิดหนึ่งรู้เรื่องแล้วเวลาที่เขารวมตัวกับเพื่อนเขาดูเรียบร้อยไปเลย เข้าใจว่าเป็นภาษาการคุยที่ปกติเราจะไม่เคยเจอ พอเราไปซึมซับเรื่อยๆเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องปกติเข้าใจได้ ตอนนี้ชินแล้ว พร้อมกันนี้ว่านยังได้เผยถึงมุมมองอีกว่าเข้าใจแล้วทำไมเจ็ดปีถึงเป็นเลขอาถรรพ์ชีวิตคู่เพราะตนเพิ่งคุยกับฟางไปเรื่องนี้ว่าเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงเป็นอาถรรพ์รักเจ็ดปีให้เดาคือมโนมาถึงจุดที่มีความสัมพันธ์ที่รู้จักกันประมาณหนึ่งที่พอรู้แล้วว่าอะไรที่มันเป็นเรื่องน่าเบื่อที่เราจะต้องเจอเรื่องที่เขาเป็นอย่างนี้แหละ เรื่องเข้าห้องน้ำนานเรื่องทำเล็บนานเป็นเรื่องที่เราคุ้นชินแล้วจุดโค้งนี้ถ้าใครข้ามเรื่องน่าเบื่อนี้ไปได้ มันก็จะไปต่อแต่ถ้ารู้สึกว่าไม่ไหวแล้วเบื่อระอาก็จะหยุดความสัมพันธ์ไปเลยเข้าใจว่าปีที่เจ็ดมันมีความรู้สึกนี้เกิดขึ้นความรู้สึกเหมือนเดิม คนเดิมพฤติกรรมเดิมเป็นนิสัยที่เราต้องเจอแบบนี้ไปตลอด ซึ่งผมก็เฉยๆนะ เพราะว่ามันก็เหมือนเดิมว่านอธิบาย ในขณะที่ฟางได้เผยว่าอาถรรพ์เลขเจ็ดจริงๆได้ยินมาสักพักแล้วแต่ไม่ได้คิดอะไร เพราะว่าฟางไม่ค่อยนับ ตอนนี้ก็โอเคค่ะไม่ใช่ไม่เชื่อเราสองคนไม่ได้ตั้งใจนับว่ากี่วันกี่เดือนกี่ปีใช้ชีวิตไปเรื่อยๆฟังว่าถ้ามันไม่ดีไม่ต้องถึงเจ็ดปี มันก็จะไม่ดีได้ อย่างไรก็ตามกับประเด็นที่ฟอร์ดบกนิตยสารดังได้โพสต์ภาพหลานสาวคนสวย พร้อมแคปชั่นว่าโสดนั้นจะมีอะไรยังไงก็ต้องรอฟังจากปากทั้งฟางและว่านอีกทีแต่แฟนคลับส่วนใหญ่ต่างก็ภาวนาว่ายังเป็นคู่นี้เลย